สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มาพบกันในการใน channel รีวิวนะคะวันนี้พบเช่นเคยค่ะเบลเอ
การชนะรีวิว เฮ้ย พ่อซี่ครับ
ง โอเคค่ะ วันนี้เราสองคน
พ่อซี่ครับ
แม่ลูกนะคะ
ครับ
ก็จะมารีวิวเครื่องใช้ค่ะ
ค่ะ
ที่คิดว่าน่าจะควรมีติดบ้านหรือพกพาสะดวกสบายก็คือแก้วปั่นอเนกประสงค์นะคะ
จริงฮะ อื
ตัวนี้นะคะโอ้ก็คือแบบว่าเหมือนกับบางครั้งอ่ะเราเป็นคนที่ชอบซื้อผลไม้มาถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะคะและทีเนี้ยบางทีอ่ะเราก็รับประทานไม่ทันไงเราก็จะมีเหลือผลไม้เนี่ยค่ะ
ม ครับ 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 ครับ
ที่ใกล้สุกแล้วเต็มที่ เราก็เลยมาคิดว่าเอออยากได้เครื่องปั่นน้ำผลไม้ที่สามารถปั่นแล้วรับประทานได้เลยก็เลยไปเจอตัวนี้ค่ะ
ว้า ว
ในราคาแก้วละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองอ่า
อ่าโอ้สุดยอด
โอเคค่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในกันเลย
ใช่ครับ โอ้
ว้าวเขียวเหนียวซับมาอีกแล้วค่ะ
ไอ้ตุ๊กตาน้องเขียวเหนียวซับครับ
เนาะ อ่ะภายในกล่องก็จะมีตัวนี้ค่ะ เครื่องปั่นหนึ่งอันนะแรงเทอร์โบ แล้วก็สาย ยู เอส บี ค่ะ สามารถเอาไปชาร์จได้กับหัวปลั๊กโทรศัพท์นะคะ เปิดมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีตัว
อันนี้คือกระติกน้ำหรือว่าที่ปั่น
ตัวกรองนะคะ ตัวกรองอ่ะแล้วก็จะเป็นมีกระดาษอยู่ข้างในนะเขาก็จะมีวิธีบอกค่ะนะ จริงๆก็น่าจะใช้งานง่ายสะดวกอยู่ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใบมีดสี่ใบมีดค่ะ น่าจะแรงอยู่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเนี่ยเปิดตรงนี้ชาร์จแบตเข้าไปได้เลยนะคะ
ว้าว
แล้วก็กดปุ่มเปิดปิดตรงนี้ค่ะเห็นไหม
ครับ
อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองพร้อมกันเลยค่ะ
เอาไปเลยครับดึง
ติ๊ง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 โอเคค่ะ
ครับ
เราก็ไปล้างมาเรียบร้อยแล้ว
ว้าว
อย่าลืมนะคะ แกะกล่องมาสิ่งสำคัญเลยต้องทำความสะอาดก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดฝาทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
ตัวนี้มีตัวกรองด้วยเนาะก็คือสะดวกสบายเวลาที่เพื่อนๆแบบว่ามีผลไม้ที่เหลือไว้อ่ะยังไม่อยากรับประทานอยากเปลี่ยนรูปแบบอะไรรูปลักษณ์ใหม่ก็มาปั่นเสร็จนะคะสามารถดื่มได้เลยไงเนี่ยเนี่ยตรงนี้จะเป็นรูแบบนี้ค่ะ
ครับ
พอปั่นเสร็จแล้วก็อ่ะกระดกดื่มได้เลย จะพกพาไปไหนก็สะดวกนะ ยังรับประทานไม่หมดแน่ ห้อยได้เลยนะคะ ห้อยกระเป๋าห้อยรถปั่นจักรยานขี่มอเตอร์ไซค์แว้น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 อะไรไปได้หมดอ่ะโอเค
ครับ
ทีนี้เราก็ มี
ผลไม้
กล้วยนะคะกับฝรั่ง
แล้วก็น้ำดัชมิลครับ
นะเหลืออยู่ใน อยู่ในตู้เย็น ทีนี้เราก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าปั่นแค่กล้วยกับฝรั่งมันก็รสชาติอาจจะจืดไปหรืออาจจะแห้งไปเราก็เลยจะเอานมเปรี้ยวเข้าไปปั่นด้วยก็เลยจะเป็นน้ำผลไม้นมเปรี้ยวรสชาติใหม่ของเราเนาะจะรอดไม่รอดเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะอ่ะโอเค
ครับ ครับ ครับ
เราจะใส่กล้วยลงไปก่อนนะคะ เราจะใส่กล้วยลงไปก่อน
ครับ
นะ กล้วยนี่ก็คือเริ่มสุกแล้วค่ะเพื่อนๆเราจะใส่กล้วยไปก่อน นะอ่ามันต้องมีน้ำแหละเพราะว่าถ้าไม่มีน้ำมันจะไอ้นี่ไง
แห้งครับ
มามันแห้งไปแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวมันจะปั่นไม่ได้แล้วเดี๋ยวไอตัว ใบมีดมันอะจะพัง อันนี้เราไปชาร์จเอ่อ ยู เอส บี มาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ
แล้วก็เตรียมเขย่าแล้วกันนะครับ
อ่า เสร็จแล้วเราก็เขย่า แล้วเราก็จะเทนมลงไปนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆจะเป็นผสมน้ำเปล่าก็ได้ หรือว่าจะเป็นนมจืดหรือจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยอันนี้เราลองคิดค้นสูตรของเราดูเนาะ
ครับ
รอดไม่รอดก็เดี๋ยวดูกัน อ่า
ว้าว น่ากิน
<laughs> ดีท็อก ดีท็อก ล้างลำไส้คืนนี้ เนาะ วู้ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเราไม่อยากให้มันแบบ
ครับ
ล้นจนเกินไปนะคะ
หมดแล้วด้วยครับทุกคนใกล้หมดแล้ว
ได้ไหม
อีกนิดนึงครับ
ได้เนาะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันล้น อ่ะ
แล้วเวลาที่เกิดเราจะปั่นเราก็ต้องเขย่าด้วยครับ
มันแอบล้นมานิดนึงด้วยนะเนี่ย เหมือนมันซึมๆนิดนึงด้วยนะ เห็นยัง
นั่น
เนาะ
นั่น
เออ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปปั่นกันเลยดีค่ะ ดีกว่าค่ะ เราจะได้รู้เนาะว่าเป็นยังไง อ่ะ เราก็ปิดฝา
ครับ
นะคะ แล้วเราก็มันก็ปกติเลยค่ะเพื่อนๆ มันไม่ยาก มันก็จะเป็น on off เลย แล้วก็กดปั่นเลย
น่ากลัวเนี่ย
สบายแล้ว ไม่ติดอ่ะ
เอา ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
รู้แล้วค่ะ เมื่อกี้ที่เปิดไม่ติดตัวนี้ปิดให้สนิทนะคะ
ครับ
แล้วก็กด
ครับ
ย้ำหนึ่งสองครั้งมันจะปั่น อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดู
ครับ
เฮ้ย
ว้าย
<laughs> โอเค ให้มันใช้ได้อย่างนี้ โห จิ๋วกระแจ๋วว่ะไม่ธรรมดาค่ะเพื่อนๆนะ
ครับ ครับ
แก้วปั่นในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทสามารถปั่นได้แรงขนาดนี้เลย
คุ้มมาก
โอพลัง
มันมีเหรอเนี่ย
โอโบค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ อ่ะ เนาะ
ว้า
ก็ใช้ระยะประมาณนิดนึง
ว
แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้ปั่นละเอียดโดยที่เป็นการรักษาอายุการใช้งานก็พยายามหั่นผลไม้ให้มันเล็กนิดนึงนะคะ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูค่ะว่าสูตรเราเนี่ยที่เราคิดค้นขึ้นมาเนี่ยจะรับประทานได้ไหมเนาะ
ครับ
น่าจะได้ยัง พอได้แล้วไหมอ่ะ
ครับ อีกนิดนึงครับ
อีกนิดนึงเหรอ
ครับ
อ่ะ เราก็จะเขย่าช่วยก็ได้ค่ะเพื่อนๆ นั่นไง เขย่าช่วย <laughs> เขย่าช่วย ดับเลยค่ะ อ่ะ อ่า ได้อยู่ อ่ะงั้นเราพอแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเครื่องเราจะทำงานนะ อ่ะ โอเคค่ะ
ครับ
แล้วเราก็เดี๋ยวจะไปเปิดฝาตัวนี้ เขาก็ทำมาสะดวกสบายก็คือ เพื่อนๆสามารถรับประทาน
น้องเขียวเหนียวซับ
กระดกได้เลยนะคะ เพราะมันมีรูตรงนี้เพื่อไม่ให้หกนะ
ครับ
แต่เดี๋ยวเราจะรับประทาน
ครับ
ด้วยแก้วเนาะ เพื่อที่จะแบบว่า
ครับ แกล้างมาอย่างดี
ทำให้เพื่อนๆดูอ่ะว่ามันปั่น
ครับ
ออกมาได้แล้วระดับประมาณไหนนะคะ
ว้าว
อ่า เปิดมา
น่ากิน
อืมหอม อ่า
หอมละมุน
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเพื่อนๆ นี่
เหอว้ย
อุ้ยใช้ได้อยู่นะ มันก็มีเศษเหลืออยู่นิดนึงเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ปั่นนานไง
ครับ
เนาะมันก็มีโหลดนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ อืม เหมือนน้ำกล้วยปั่นอะ อืม อร่อย มันจะเข้มข้นค่ะเพื่อนๆ เนาะ นี่ดีท็อกอย่างดีเลยเนี่ย มีไฟเบอร์ มีวิตามิน
ครับ
มีอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อสุขภาพ
แถมยังทำเองด้วย
เออ
ครับ
อืม
อร่อยอะถูกใจ
สาย healthy ไม่ควรพลาดค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะสำหรับใครที่
ครับ
อยากไปลองทำก็ลองไป search หาดูนะคะเครื่องปั่นผลอ่ะไม่ใช่เครื่องปั่น
ครับ
แก้วปั่นผลไม้ก็ได้เนาะแก้วปั่นเอ่ออะไรก็ได้พกพาอะไรลองไป
ครับ
search ดูทางอินเทอร์เน็ตนะคะ
ครับ
แล้วก็ ราคาก็ตามที่บอกเลยร้อยกว่าบาทแล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบบนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ถูกครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe กดถูกใจนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารในการรีวิวของช่องเรานะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราขอลากันไปก่อนนะคะ
กระดิ่งนะครับติ๊งติ๊งติ๊ง ครับ ครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย